วันที่ 8 เมษายน 2568 เวลา 8:45 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าไทยชั่วโมงหนึ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์โบราณคดีจีน เป็นพิพิธภัณฑ์ด้านโบราณคดีระดับชาติแห่งแรกของสาธารณรัฐประชาชนจีน เปิดเมื่อเดือนกันยายน 2566 อาคารเป็นรูปทรงจุน ลักษณะคล้ายไหสุราหรือภาชนะสำริดของจีนในยุคโบราณ ทางเข้าพิพิธภัณฑ์มีแผ่นแสดงความยินดี เนื่องในโอกาสก่อตั้งสถาบันของนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีน กล่าวถึงประวัติศาสตร์ เปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนให้เราเรียนรู้จากอดีต เข้าใจปัจจุบัน และเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต การศึกษาโบราณคดีและให้ความสำคัญต่อประวัติศาสตร์เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของอารยธรรมจีน จำเป็นต้องศึกษาเพื่อนำภูมิปัญญาไปพัฒนาสู่อนาคต โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงสิ่งของมากกว่า 6,000 ชิ้น ทั้งวัตถุโบราณและตำราเอกสารโบราณ ชั้น 1 นิทรรศการประวัติศาสตร์มนุษย์ล้านปี แสดงวิวัฒนาการและประวัติศาสตร์หลายล้านปีของมนุษย์ และหลักฐานทางโบราณคดีที่ค้นพบในพื้นที่ราบลุ่ม หนี่เหอวัน อยู่ในมณฑลเหอเป่ย ค้นพบแหล่งโบราณคดีกว่า 300 แห่ง มีอายุระหว่าง 1.76 ล้านปีถึง 10,000 ปีก่อน เป็นหนึ่งในแหล่งตั้งถิ่นฐานมนุษย์ยุคแรกๆของเอเชียตะวันออก รองจากแอฟริกา พบซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และโบราณวัตถุเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของมนุษย์ในยุคนั้น ชั้น 2 นิทรรศการต้นกำเนิดของอารยธรรม วิวัฒนาการของมนุษย์และสังคมจีนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ และพัฒนาการของอารยธรรมจีนตั้งแต่ยุคหินเก่าจนถึงยุคหินใหม่ และต้นกำเนิดของเครื่องปั้นดินเผาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ชั้น 3 นิทรรศการดินแดนอาณาจักรกลาง พัฒนาการด้านการเมือง การปกครอง และเศรษฐกิจในช่วงราชวงศ์เซี่ยซางและโจว ราว 2,070 ปีก่อนคริสตกาล ขุดพบโบราณวัตถุจำนวนมาก ทั้งเครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องดนตรี หยก อาวุธ และรถม้าโบราณวัตถุ สะท้อนความรุ่งเรืองช่วงนั้น และชั้น 4 นิทรรศการการรวมชาติที่ยิ่งใหญ่ การรวมตัวเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนถึงความมั่นคง เสถียรภาพ อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย เป็นผลจากเส้นทางสายไหมและต้นกำเนิดการปฏิวัติ บทบาทของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในการสร้างชาติ จีนร่วมสมัยเป็นการสืบสานพัฒนาต่อจากประวัติศาสตร์ คงรักษาและยกระดับแนวคิดและวัฒนธรรมดั้งเดิมของจีน ที่สั่งสมมายาวนาน เป็นรากฐานสำคัญของความเจริญก้าวหน้าในยุคปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์โบราณคดีจีนแสดงให้เห็นว่าประเทศจีนเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่และมีความต่อเนื่องยาวนานที่สุดในโลก ด้วยประวัติศาสตร์ที่สืบทอดกันมาอย่างไม่ขาดช่วงทำให้วัฒนธรรมจีนมีความลึกซึ้งและหลากหลาย การรักษาและสืบทอดวัฒนธรรมของแผ่นดินผ่านยุคสมัยต่างๆ ไม่เพียงสะท้อนภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของชาวจีนในอดีต ล้วนมีบทบาทสำคัญต่อการสร้างอัตลักษณ์ของชาติในปัจจุบันและอนาคต สิ่งเหล่านี้ทำให้คนในชาติเห็นคุณค่า รากเหง้าและความเป็นมาของตนเอง เข้าใจว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ตระหนักถึงภูมิปัญญาและนวัตกรรมที่เกิดขึ้น เพื่อผลักดันให้ชาติเดินหน้าอย่างมั่นคง จากรากฐานทางวัฒนธรรมที่แข็งแกร่ง ในเชิงวิชาการ จีนให้ความสำคัญเรื่องโบราณคดี ตั้งคณะกรรมการกำกับดูแลโดยเฉพาะ เพื่อศึกษาวิจัยอย่างเป็นระบบ โบราณวัตถุเหมือนเครื่องหมายแสดงให้เห็นถึงความเจริญของชาติ ควรร่วมกันอนุรักษ์และรักษาไว้อย่างดี เวลา 13:50 น.เสด็จพระราชดำเนินไปวังวัฒนธรรมชาติพันธุ์ นายฉินอีจื้อ กรรมการประจำคณะกรรมการกิจการชาติพันธุ์แห่งชาติจีน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ วังวัฒนธรรมชาติพันธุ์เป็นหนึ่งใน10อาคารสำคัญของจีน ออกแบบโดยนายจางป๋อสถาปนิกระดับชาติ มีผลงานออกแบบอาคารสำคัญ เช่น มหาศาลาประชาชนและโรงแรมปักกิ่ง อาคารเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ปี 2566 มีห้องจัดนิทรรศการ โรงละครและกิจกรรมทางวัฒนธรรม จะแสดงโบราณวัตถุของชนกลุ่มน้อยในจีน อาทิ ศิลปะและงานฝีมือ เครื่องแต่งกายและเครื่องดนตรี แสดงถึงวัฒนธรรมของชาวจีนจากทุกกลุ่มชาติพันธุ์และพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของกลุ่มชาติพันธุ์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการห้องแห่งการบูรณาการ เพดานห้องแสดงแผนที่เส้นทางสายไหมที่สร้างความเจริญรุ่งเรืองของจีนมากกว่าพันปี การอนุรักษ์ภาษาของชนกลุ่มน้อย รวมถึงงานจิตรกรรม ประติมากรรม หัตถกรรมจากศิลปินชนเผ่า ผลงานแสดงถึงการผสมผสานวัฒนธรรมที่หลากหลาย และการหลอมรวมของชนชาติต่างๆของจีน ห้องแห่งความเป็นเอกภาพ เพดานห้องแสดงแผนที่ดาราศาสตร์ กลางห้องจัดแสดงผนังหนังสือโบราณทรงกลีบดอกไม้ บรรจุหนังสือหรือคำสอนโบราณ พื้นห้องแสดงภาพแม่น้ำแห่งวัฒนธรรมจีน รอบห้องจัดแสดงวัตถุโบราณ เช่น เครื่องปั้นดินเผา สะท้อนการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจากเมืองหลวงจีนไปยังภูมิภาคต่างๆของจีน และห้องแห่งความเป็นปึกแผ่น สื่อแนวคิด ความสามัคคีแห่งชาติพันธุ์ กลางห้องมีเวทีรูปทรงขั้นบันได บอกปีสำคัญเชิงสัญลักษณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนและการปฏิรูปประเทศ การก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนในยุคใหม่ ที่ชาวจีนทุกชาติพันธุ์มีชีวิตที่ดีขึ้น และจะแสดงของขวัญที่ผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้รับจากกลุ่มผู้นำชาติพันธุ์ต่างๆ วังวัฒนธรรมชาติพันธุ์เป็นเสมือนแหล่งอนุรักษ์วัฒนธรรมชาติพันธุ์ที่สำคัญของจีน นอกจากรักษาและเผยแพร่วิถีชีวิต วัฒนธรรมประเพณี และอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์ ช่วยส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่เรียนรู้ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ความเข้าใจและการยอมรับระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ เกิดความสามัคคี และพร้อมที่จะพัฒนาประเทศไปด้วยกัน ความหลากหลายทางวัฒนธรรมของจีนในแต่ละภูมิภาค เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลัง ผ่านการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม อาหารและประเพณีท้องถิ่นแบบร่วมสมัย คงเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาคไว้ ส่งเสริมความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของจีนที่มีมายาวนาน เวลา 14:50 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีน นายหยางว่านหมิง ประธานสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีน และผู้แทนจากสำนักงานการต่างประเทศ และสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์ ระดับมณฑลจากพื้นที่ต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ประธานสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีน ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภาพอักษรมงคล ไปฝูถู หรือ Hundred Blessings Calligraphy ผลงานศิลปะการเขียนพู่กันจีน ประกอบด้วยตัวอักษรจีน ไปแปลว่าร้อย ฝูแปลว่าพร ความโชคดี ความร่ำรวย ความสุข และถูแปลว่าภาพ รวมกันแปลว่าภาพร้อยพร หรือภาพร้อยความโชคดี นิยมมอบเป็นของขวัญ เชื่อว่าจะนำความโชคดี ร่ำรวย สุขภาพดี และความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้ครอบครอง จากนั้นทอดพระเนตรซุ้มมรดกทางวัฒนธรรมประจำมณฑลต่างๆ เช่น การเขียนภาพ ผ้ามัดย้อม ปักผ้า การตัดกระดาษ และการเขียนพู่กัน ความหลากหลายทางวัฒนธรรมจากแต่ละมณฑลในจีน ทำให้เราเห็นภาพของจีนว่าเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ยาวนาน แต่ในขณะเดียวกันก็มีความยืดหยุ่น และการปรับตัวตามท้องถิ่น เป็นการอยู่ร่วมกันของความหลากหลายที่หล่อหลอมเป็นประเทศจีน
有余，年年有余，金玉满堂。
เวลา 15:40 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องรับรอง สมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีน พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นางเถี่ยหนิง รองประธานสภาประชาชนแห่งชาติจีนในฐานะผู้แทนรัฐบาล สาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองพระบาท ไทยจีนเป็นมิตรประเทศที่แน่นแฟ้น ตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ มีความร่วมมือ